สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะพูดอย่างรวดเร็วนะครับมีคนถามว่าทำไมหน้าเราวอก ดูดิ ดูสีดิ ดูสีปะความแตกต่างของสีอะเออเป็นอย่างนี้แหละ ฟิล์มเป็นคนไม่ฟิล์มเป็นคนไม่ขาวนะอืมก็คือเราก็ต้องแต่งหน้าใช่ปะอืมแต่ว่าไม่ได้แต่งโอ้โหวอกวอกแวกแวกแบบทาลิปแดงปัดแก้มชมพูไม่ใช่ขนาดนั้นอย่างแรกนะครับฟิงแนะนำตัวนี้เลยแต่แล้วมันแล้วแต่คนนะจริงๆอ่ะแต่คือที่ฟิงใช้ที่ฟิงใช้นะ ฟิงใช้ของอะไรเนี่ยชินสตาร์มันเป็นของเกาหลีอะซื้อที่ จริงๆไม่ใช่ของบีบีนะ อันนี้ก็เป็นเคลียร์บีบีเหมือนกันอะแต่ฟิงไม่รู้ยังไงนะ ซื้อที่ฟิงซื้อที่ อี ทู ดี นะครับ ตัวนี้เป็นรองพื้น เอส พี เอฟ ยี่สิบบวกบวก P บวก A บวกบวก สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ ใช้นานเหมือนกันนะ หลอดหลอดใหญ่เท่ามือเนี่ย แล้วก็ต่อไปพอใช้นี้เสร็จใช่ป่ะ ฟิงก็ใช้คอนซีลเลอร์ของอะไรเนี่ย อ่านดู รีวนรีแวนรีแวนรูนอะไรเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ ตัวนี้มันเป็นอันเนี้ย เป็นคอนซีลเลอร์ฟิงซื้อมันเป็นคอนซีลเลอร์แบบ liquid อะเป็นน้ำครับ ก็จริงๆมันมีแท่งกับน้ำถ้าแท่งฟิงว่า คือตอนแรกจะเอาแท่งนะ แต่ว่าดูแล้วมันใช้ยากก็เลยใช้น้ำถ้าน้ำแนะนำนะ ถ้าแท่ง คิดว่ามันจะเหมาะกว่าเหมาะการปกปิดสิวมากกว่า แต่ถ้าเป็นน้ำอะจะปกปิดพวกรอยดำตรงขอบตารอยแดงตรง ขอบจมูกอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ดีกว่า แต่ฟิงก็ใช้นี่ตัวนี้นะ มันก็มันก็ปิดโอเคอะ เนาะตัวนี้อยู่ฟิงซื้อมาประมาณสามร้อยกว่าบาทตัวนี้ แต่พอใช้เสร็จใช่ป่ะ ก็ลงแป้งทับสักหน่อยนึง แล้วก็ปัดด้วย shading นะคะ เพราะว่า ผู้ชายใช้ได้ไหมได้นะ เพราะว่า ดูผู้หญิงอะจริงๆ ผู้หญิงคือจะทำให้หน้าเรียวใช่ป่ะเช่นเดียวกับผู้ชายเหมือนกัน ผู้ชายบางคนอะ กรอบหน้าใหญ่กรามใหญ่อย่างอย่างฟิงเนี่ยเป็นคนที่แก้มกว้าง กะกรามใหญ่ เนี่ยเวลามองตรงอะจะอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ เออ เราก็ต้องปัดนิดนึงให้มันแบบดูดูไกลๆดูแว่งๆแล้วมันแบบไปเล่นแสงเงานิดนึงให้มันแบบมันว่าหลบมุมได้ โอเคไปถ่ายรูปมันจะได้โอเคขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ แล้วบางคนที่ไม่มี ที่ไรดั้งอ่ะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นิดนึง แล้วมันแล้วจริงๆมันถ้าใช้ปัดเองสักพักอะแล้วลองทำดูอะมันทำได้นะก็คือใช้นิ้วนิ้วนางก็ได้ ถูถูถูเสร็จใช่ป่ะ ปัดออกก่อน แล้วค่อยกดลงมา อันนี้ฟิล์มไม่ได้ทำนะ เออกดลงมาไล่ไล่ลงมาแต่แต่ก็ไล่ลงมา แต่ไม่ได้ว่าโอ้โห ดำปืดอะไรขนาดนั้นนะ ครับก็มันทำได้เหมือนกันไล่ด่างลงมานะครับ พอใช้เสร็จใช่ป่ะ แนะนำนะคนที่ ลงคือต้องลงแป้งก่อนใช้ตัวนี้นะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่ได้พอลงแป้งเสร็จใช่ป่ะเราใช้ตัวนี้เสร็จแล้วทากรอบนี้เสร็จแล้วไม่ใช่ว่าเสร็จนะต้องปัดแก้มตรงนี้หน่อยนึงนะ เพราะว่า ถ้าเราคิดดูอะถ้าแบบหน้าเราขาว ตรงนี้ เริ่มแบบดำๆใช่ป่ะแล้วหน้าขาวมันจะลอยมันจะแปลกๆอะ เออจะรู้ว่าเราแบบปัดมานะเราปัดมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเราใช้เอ่อปัดแก้มนี้หน่อยๆให้มันเป็นสี เข้มลงมาหน่อยนึงมันจะทำให้เราดู mood smooth มากขึ้นอะเราจะไม่ ไม่ลอยอ่ะไม่ขาววอกเกินไปอะไรเงี้ยมันจะนิดนึงแล้วก็ปัดรอบกรอบหน้าด้วยนะคะเพราะว่ามันจะ เวลาแสงตกกระทบอ่ะมันได้ดูแบบ ปกติอ่ะเป็นธรรมชาติดูสวยอะไรอย่างงี้ดีขึ้นหน่อย นะครับ ก็จริงๆแต่มันนานอ่ะเวลาแต่งทีอะไรเงี้ยเช้ามาก็ต้องถือเวลานานหน่อย เรียบร้อยพอเสร็จใช่เปล่า แนะนำสำหรับคนที่อยากให้เครื่องสำอางติดหน้านานๆนะครับก็ ใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีด ก็ได้แต่ถ้าคนที่แบบว่าเออไม่มียังไม่ได้ซื้อหรือฉุกเฉินก็ใช้สำลีอ่ะใช้สำลีแผ่นอะไรเงี้ยไปซับน้ำให้มันหมาดๆบีบเอาไว้นะมันหมาดๆแล้วกดเนี่ยก่อนที่จะทา shading นะครับก็คือหลังจากลงรองพื้นลงคอนซีลเลอร์แล้วลง base ใครที่ลง base ก็ลงลง base ก่อนนะครับเพราะว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยค่อยอย่าเพิ่งแต่งหน้าก็ตอนก่อนแต่งหน้าก็คือกดซับกดกดเหมือนให้น้ำมันซึมเข้าไปอะซึมซึมไปทั้งหน้าเลยนะทั้งหน้าทั้งคอที่เราทา แล้วก็รอมันแห้งสักแบบแห้งสักพักอ่ะอืมพอมันแห้งสนิทแล้วหรือไม่ก็เอาไดร์เป่าเร่งก็ได้นะพอมันแห้งสนิทแล้วอ่ะถึงค่อยลงแป้งลง shading ลง blush on อะไรอย่างงี้นะครับ พอเสร็จแล้วแค่นี้ก็อาจจะต้องแบบกลางวันก็อาจจะเติมหน้านิดนึงแต่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า คือที่เราทำอ่ะมันไม่ได้หมายความมันจะไม่หลุดเลย ยิ่งเราเอามือไปโดนยิ่งมันเอาไปซับมันไปซับมันก็ออกเหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ออกน้อยกว่าเดิมนะครับแล้วถ้าใช้สเปรย์น้ำแร่อะมันจะไม่ไม่เยิ้มอ่ะหน้ามันจะไม่เยิ้มกลางวันอ่ะ พอกลับหอมากลับห้องมาตอนกลางคืนเอ้ยจะอาบน้ำนอนแล้ว ฟิงใช้ตัวนี้ เป็น Biore อ่ะเป็น cleansing เป็น cleansing mint เหมือน เป็นนมนะครับก็ตัวนี้ ก็กดมาใช่ปะใส่มือเลยแล้วก็ถู เปิดเปิดหน้าก่อนนะแล้วก็ถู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 ไม่ได้ขัดอย่างนี้นะก็คือถูปกติถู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 แบบถูให้มันออกโดนใต้ตานิดนึงอะไรอย่างนี้ลองลองลองเสร็จก็ล้างออก แล้วจะรู้ว่ามันสะอาดจริงๆแล้วก็พอล้างออกเสร็จใช่ปะก็ซับหน้าให้แห้งก่อนแล้วก็ใช้โทนเนอร์ทับ ใช้โทนเนอร์ซับดูถ้าโทนเนอร์ใครที่คือใช้โทนเนอร์ทำไมให้มันปรับสภาพผิวไง แล้วยิ่งถ้าโทนเนอร์นะครับถ้าเป็นคนที่ เอ่อหน้ามัน ถ้ามันหน้ามันหน้าแบบ ชุ่มชื้นอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเท่าไหร่หรอกแต่คนที่หน้าแห้งอะ แนะนำนะครับให้เอาแอลกอฮอล์ที่น้อยที่สุดเพราะว่าไม่งั้นน่ะหน้าคุณจะแบบ แห้งมากเพราะแอลกอฮอล์มันจะทำให้น้ำแบบน้ำมันจะไม่อยู่บนหน้า ถ้าเราใช้โทนเนอร์เช็ดแล้วเนี่ยแล้วเราดูที่เราเช็ดมาแล้วมันโอเคไม่มีเครื่องสำอางไม่มีสีน้ำตาลไม่มีอะไรติดออกมาโอเคนะคุณล้างสะอาดแล้วแต่ถ้าสมมติว่ามันติดออกมาแบบอื้อหือนะนั่นแสดงว่าคุณยังล้างหน้าไม่สะอาดนะครับแล้วมันจะเป็นสิวต่อมา แล้วถามว่าคนผู้หญิงที่เขียนตา ตอนเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงที่เขียนตาเขียนอะไรอย่างงี้ทำยังไง ก็มันจะมี นี่จำไม่ได้เป็นของอะไรอ่ะที่มันจะเป็นน้ำใส่ใส่ เหมือนคล้ายๆโทนเนอร์แต่ไม่ใช่โทนเนอร์นะไม่งั้นแสบตาคือใส่ใส่เข้าไปเป็นรีมูฟมั้งเออรีมูฟแล้วกดเข้าไปแบบวางไว้อ่ะกดให้มันคือกดหน่อยนะให้มันแบบโดนขอบตาโดนเครื่องสำอางที่วันนี้กดไปสักพักแล้วก็ค่อยลูบออกค่อยๆลูบออกอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆหน้าหลัง เดี๋ยวก็จะออกหมดสะอาดด้วย ครับไม่มีและไปแล้ว นี่ใช้ทั้งหมดนี่ น้อยนะพี่ว่า เดี๋ยวนี้ผู้ชายแต่งหน้ามันไม่ได้เรื่องแปลกแล้วเว้ยจริง คน ใช้แปรงด้วยนะบางทีซื้อแปรงแปรงทำความสะอาดบ้างนะ ไม่งั้นมันจะทำให้เป็นสิวได้ ไปละ ส่วน คิ้วฟิล์มไม่ได้เขียนไม่ต้องไม่ต้องถามด้ามฟิล์มไม่ได้ไลท์เลย base นะครับแนะนำจริงๆใช้ base base เขียวจะเหมาะกับคนที่เป็น เนี่ยอย่างฟิงอ่ะพี่ต้องใช้ base เขียวเป็นหลุมหน่อยนึงเป็นสิวแดงสิวอักเสบสิวอะไรเงี้ยใช้ base ทับก่อนอ่ะจะดีกว่าเพราะว่า base เขียวจะทำให้ดูหน้ารอยสิวรอยแดงเงี้ยดูลดลงรอยอะไรลดลงเนาะ ก็ ครับวันนี้จบแค่นี้แต่อันนี้พี่ไม่ใช่ base เขียวนะยังไม่ได้ขอใช้นะถ้าใช้นี่ก็พี่ว่าขาวอะเลย เพราะว่าตอนนี้งบประมาณยังไม่มี ครับก็ เราไปแล้ว ไม่มีอะไรพูดแล้วไปละบ๊ายบาย